ชั่วโมงนี้ ชัชชาติสิทธิพันธุ์ ผู้สมัครอิสระยังคงยืนหนึ่งในทุกสำนักโพลสถาปนาให้เป็นว่าที่พ่อเมืองกรุงเทพคนใหม่ ฉะนั้นแล้วยุทธศาสตร์การเตะสกัดจึงถูกลำเลียงอาวุธออกมาต่อเนื่อง ทั้งเรื่องถูกร้องเรียนให้กรรมาธิการปปช.ชุดของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ตรวจสอบปมเอื้อเอกชนประมูลดิวตี้ฟรีสุวรรณภูมิ นายชัชชาติเปิดใจว่างงมาก เพราะกรณีนี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีแล้ว ซึ่งตอนนั้นเขาเป็นวิศวกรโยธาให้คำปรึกษากับกรมทรัพย์สินทางปัญญาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และก่อนหน้านั้นมีการปล่อยภาพคู่แชร์กันสะพัดระหว่างชัชชาติกับกลุ่มนายธนาธร นายรังสิมันต์โรม และผู้ชุมนุมชูสามนิ้ว แต่ต่อมาปีนเกลียวในประเด็นที่ชัชชาติให้สัมภาษณ์ว่าการแสดงออกเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานประชาชน กรุงเทพมหานครควรจัดพื้นที่สำหรับการแสดงออกทั้งขนาดใหญ่ เช่น ลานคนเมือง สนามกีฬา ให้ชุมนุม แต่สาวช่อพันนิกาวานิชแกนนำคณะก้าวหน้าไม่เห็นด้วย ชี้การชุมนุมเป็นสิทธิพื้นฐานทำได้ทุกที่ไม่ใช่ที่รัฐกำหนดนอกจากนั้นยังมีการเชื่อมโยงว่าชัชชาติเป็นเด็กในคาถาของนายใหญ่ทักษิณชินวัตรที่ถูกเดินหมากให้แยกออกมาจากค่ายเพื่อไทยเพื่อดำรงตนเป็นคนกลางหวังซื้อใจคนที่ไม่พอใจทักษิณและไม่ชอบรัฐบาลหรือเคยชอบแต่เบื่อหน่ายการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลชุดนี้แล้วซึ่งบางคนก็อาจเชื่อว่าชัชชาติไม่ได้มีความสัมพันธ์กับทักษิณแล้วแต่ยังมีหลายสื่อพยายามโยงเข้าด้วยกันในลักษณะที่ว่าแยกกันเดินรวมกันตีพยายามบอกว่าชัชชาติยังเป็นคนของทักษิณอาทิพรรคเพื่อไทยไม่ส่งผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครแต่เพื่อไทยส่งผู้สมัครเลือกตั้งสกหรือการหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่าของชัชชาติกับการหาเสียงเลือกตั้งสกของพรรคเพื่อไทยมีความสอดรับทั้งในแง่ของคนและนโยบายโปสเตอร์หาเสียงเป็นไปในทิศทางเดียวกันรวมไปถึงตำแหน่งในอดีตที่เขาเคยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมในรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรสอดคล้องไปกับเทพเทือกสุเทพเทือกสุบรรณประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยโพสต์คลิปลงบนเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าผมเป็นห่วงอนาคตของประเทศไทยเห็นผู้สมัครหลายคนทั้งเปิดเผยและไม่เปิดเผยมีความสัมพันธ์มีความใกล้ชิดเคยได้ประโยชน์จากระบอบทักษิณผมไม่อยากให้คนเหล่านี้มาเป็นผู้ว่ากรุงเทพเพื่อที่จะสร้างรากฐานทางการเมืองไว้รองรับการกลับมาของระบอบทักษิณผมกลัวเรื่องนี้ตอกย้ำหัวหมุดด้วยพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติหนึ่งในผู้ที่คร่ำวอดในแวดวงการเมืองมานานโพสต์เฟซบุ๊กหัวข้อ ไม่เลือกเราเขามาแน่ภาคสองโดยระบุว่าทางผู้ที่ไม่สนับสนุนฝ่ายทักษิณจะต้องเลือกใครคนหนึ่งในสามคนนี้คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์และสกลทีพัทยกุลขึ้นมาเป็นตัวโหวตทางยุทธศาสตร์เพียงคนเดียวถึงจะเอาชนะชัชชาติได้ก่อนจะตบท้ายว่าถ้าประชาชนฝ่ายที่ไม่เอาทักษิณไม่โหวตแบบยุทธศาสตร์แล้วชัชชาติก็คงได้เป็นผู้ว่าแน่นอนและจะเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนแรกในรอบ ยี่สิบ ปีที่มาจากฝ่ายที่คุ้นเคยกับเครือข่ายทักษิณอย่างไรก็ตามชื่อของทักษิณยังคงเข้มขลังและขายได้ในเกือบทุกๆเรื่องเป็นการตอกย้ำอีกครั้งว่าไม่มีใครเคยก้าวข้ามผู้ชายคนนี้ได้จริงๆ